รีวิว benco V90 Plus หลังจากที่พี่ใช้งานตัวนี้มา หนึ่ง สัปดาห์ครับ วันนี้พี่จะมาผมรีวิวว่าหลังจากที่พี่ใช้ หนึ่ง สัปดาห์ พี่เจออะไรบ้างกับประสบการณ์ในการใช้งาน กับตัวนี้กับมือถืองบไม่เกินนะผมตัวนี้บอกเลยว่า สามพัน กับงบ สองพัน กว่าบาทครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อใต้คลิปนี้ไปผมเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยของ benco นะครับผมแน่นอนสำหรับตัวนี้ผมเป็นตัวล่าสุดที่ benco Thailand เปิดตัวล่าสุดก็คือเจ้าตัว V เก้าสิบ Plus ตัวนี้สำหรับพี่พี่รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่ใช้งานได้ง่าย และ ROM ในการใช้งานถือว่ามีความเสถียรครับ benco ในปีนี้ถือว่าทำมือถือมาใช้งานได้ตอบโจทย์พีมากครับ ซึ่งพีสัมผัสในการใช้งานตัวนี้มา หนึ่ง สัปดาห์ บอกเลยว่าสเปคกับราคาคือยืนยันจากปากพีเองเลยว่ามันเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยผมพี่ผมจะขอพูดสเปคก่อนว่าตัวนี้ตัวนี้ผมมันเป็นไงบ้างกับมือถืองบตัวนี้ สองพัน กว่าบาท สเปคจะให้มาเกินคำว่าคุ้มค่าผม หน้าจอผมหน้าจอเป็นหน้าจอ หกจุดห้าหก นิ้ว refresh ในการ touch คือตัวนี้ เก้าสิบ เฮิรตซ์บอกเลยว่ามันสุดจริงครับ ความชัดอยู่ที่ เอช ดี Plus ซึ่งพีใช้งานมาความชัดระดับนี้ถือว่าเพียงพอ แล้วแบตครับ มันทำให้ในการใช้งานของหน้าจอ เอช ดี Plus กับแบตตัวนี้ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับ Fast Charge รองรับในการ Fast Charge ก็คือ สิบแปด วัตต์ ซึ่งบอกเลยว่ามันเพียงพอมากในการใช้งานผม แต่อุปกรณ์ที่แถมมากับกล่องคือหัวชาร์จเป็น สิบ วัตต์นะ แต่พี่ใช้หัวชาร์จของ Third Party รองรับที่ สิบแปด วัตต์ ก็สามารถนำมาชาร์จได้ครับ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นมือถือที่มันครบมันจบแน่นอนผมสำหรับใครที่หามือถือที่ใช้งานทั่วไปใช้งานในการถ่ายรูปฟังเพลงนะผม แล้วก็หน้าจอสวยๆครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ พี่ผมชอบมากกับตัว ซี พี ยู ผมตัวนี้ใช้ตัว Unisoc ที หกศูนย์หก เล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีนะ ถือว่ามันเพียงพอมากครับ อาร์ โอ วี พีปรับเป็นกลางๆต่ำๆถือว่าเพียงพอผมสำหรับตัว Genshin Impact ที่พี่เล่นมานะ พี่ปรับคำว่าสูงสุดก็ปรับได้แต่พี่นะว่าให้ปรับต่ำๆเป็นค่าสมดุลหรือว่าค่า default ของตัวเครื่องผมตัวนี้ถือว่าหายห่วงเนาะในส่วนของ พับ จี Mobile ผมมันเป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นในการปรับสมดุลหรือว่าต่ำๆครับสำหรับพี่ถือว่าเพียงพอในส่วน Free Fire พี่ปรับสูงสุดแล้วเล่นเล่นลื่นด้วยนะครับผมและการ touch ของตัวนี้ถือว่าการ touch ถือว่าดีมากครับซึ่งเป็นสมาร์ทโฟนพี่รู้สึกว่าการ touch ของรุ่นของ benco เนี่ยทำมาได้อย่างตอบโจทย์พีมาก benco นี่ทำมือถือเนี่ย ROM อ่ะยืนยันเลยว่า ROM ดี ROM ดีครับ แล้วมีคุณภาพของตัว ROM ได้อย่างดีมากครับ ซึ่งพีใช้งานมา มันตอบสนองพีในการใช้งานแบบสุดๆครับเป็นมือถือที่พีรู้สึกว่าเฮ้ยพีชอบ ซึ่งพีสัมผัสยี่ห้อของ benco มาครับ เป็นยี่ห้อที่ยืนยันเลยว่าในการ touch ในการกดของตัว ROM และการแจ้งเตือนก็ถือว่ามันเพียงพอในการใช้งานส่วนตัวพีชอบอะคือพีใช้งานมาพีรู้สึกว่ามันเพียงพอครับ แล้วมันมีฟังก์ชันของ Smart Window ครับ ซึ่งพีเสียบไปแบบนี้ปุ๊บครับ มันจะเด้งขึ้นมาครับ แล้วมันเขียนว่า Fast Charge ซึ่งบอกเลยว่ามันสามารถรองรับกับหัวชาร์จที่เป็น Third Party ได้อย่างง่ายดายครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ support กันง่ายมากครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม ซึ่งโคตร work ครับในการแจ้งเตือนของ Smart Window เป็นการแจ้งเตือนที่ง่ายครับ แล้วก็มีการดีไซน์ที่ลงตัวแล้ว ROM ตัวนี้บอกเลยว่าแจ้งเตือนแบบเสียบอะไรแบบมีความแข็งแรงทนทานของ body อ่ะ ซึ่ง body มันมีความสวยงามครับ ด้านหน้าครับผมกล้องหน้าจะเป็นตัวนี้ผมเป็นแบบหยดน้ำเข้ามากล้องหน้าจะอยู่ที่ แปด ล้านนะผมสพีถือว่า skin tone ใช้ได้ครับ กล้องหลังคือ สิบสาม ล้านผมมีไฟแฟกซึ่งการดีไซน์ของตัวเครื่องบอกเลยว่าดีไซน์สวยงามมาก เฮ้ยเป็นดีไซน์ที่ราคา สองพัน กว่าบาทอะดีไซน์คือแบบอันนี้ไม่อวยนะ เอาตรงอย่าว่าพี่อวย คือดีไซน์ใช้งานมาหนึ่งสัปดาห์คนถามเยอะมากว่าด้วยอะไรทำไมดีไซน์คือสวยจัง ซึ่งพีให้คนไปจับสัมผัสตัวนี้มา เขาบอกว่าดีไซน์ด้านหลังคือสวยจริง คือเป็นดีไซน์แบบมีการเก็บ detail benco ครับผมเก็บ detail ของการออกแบบฝาหลังได้อย่างลงตัวมากครับ ซึ่งบอกเลยว่าในการเก็บ detail อ่ะมันมีความสวย อันนี้ไม่อวยครับพูดตรงๆเลยว่า detail ในการออกแบบคือดีจริงครับ ตัดด้วยการใช้โมดูลกล้องที่เป็นเรขาคณิตของวงกลมตัดเข้าไปครับผม ตรงนี้จะเป็นไฟแฟกครับ ซึ่งในการดีไซน์บอกเลยว่ามันสวยสดสำหรับพีนะ พีให้ดีไซน์สับมือคือ สองพัน กว่าบาท พีให้เกือบเต็มเลยครับ ด้านหลังคือสัมผัส feeling ดีมาก แล้วมันก็ไม่เกิดรอยนิ้วมือบริเวณตัวเครื่องครับ นี่ให้ดู โคตรสวยครับ แล้วเวลาโดนไฟครับ มันจะลวดลายแบบเป็นโค้งนี้ครับผม แบบนี้อ่ะ มันมันมีความพลิ้วไหวของการดีไซน์ของตัวเครื่องมากครับ ซึ่งบอกเลยว่ามัน work มากครับ นี่ด้านข้างครับ มีปุ่มสแกนลายนิ้วมือผมที่ปุ่มด้านข้าง ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ผมทำการสแกนลายนิ้วมือ ซึ่งบอกเลยว่ามันก็ใช้งานได้โอเคอะสับพีนะ ในการสแกนครับแบบนี้ประมาณนี้ครับผม ก็ถือว่าโอเคครับ ที่ปุ่ม power อย่างน้อยราคา สองพัน กว่าบาท ก็มีปุ่มสแกนลายมือที่ปุ่ม power ให้เราครับ ถือว่าไม่ได้กักแล้วมีตัวนี้ผมใช้ตัวหูฟัง สามจุดห้า ได้ลำโพง หนึ่ง ตัวเสียงสับพีถือว่ารับได้และเสียงถือว่าดีครับ พอร์ต Type C แล้วตัวนี้นะ นี่ครับ นี่สับตัวกล้องนะพี่ให้ดูว่าเฮ้ยกล้องหน้าผมเป็นไงบ้างพี่ขอถ่ายกล้องหน้าให้ดูตอนนี้เลย ซึ่งหลายคนอยากจะว่าเอ้ยแบบโม้หรือเปล่ากล้องหน้า แปด ล้านมันจะดีขนาดนี้หรอ นี่ครับให้ดูเลยนี่ นี่ครับ ให้ดูกล้องหน้าครับว่ากล้องหน้ามันดีไหม ซึ่งกล้องหน้าสำหรับพีถือว่ารับได้ครับ แล้วก็ skin tone ในการถ่ายของกล้องหน้า ถือว่าในการมองต่างก็ในการปรับง่ายดายครับผมตัวนี้นะครับ นี่ซึ่งมีไปถ่ายมา ซึ่งบอกเลยว่ามัน work ครับ ชอบครับชอบ เป็นสมาร์ทโฟนที่พีชอบมากที่พีไปใช้งานมา หนึ่ง สัปดาห์นี้ เป็นอะไรที่แบบไม่อยากอวยแต่รู้สึกว่ามันเพียงพอครับ แรมสี่จิกบวกเพิ่มสี่จิกกับรอมหกสี่จิกสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้เนาะใช้งานทั่วไปปล่อย hotspot ก็ถือว่าใช้งานได้พอดีพอสมควรครับตัวนี้ แล้วก็สำหรับผมอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุด patch ล่าสุดเรื่อยๆ ซึ่ง benco ก็ปล่อยอัปเดต patch เรื่อยๆในผมตัวนี้เนาะ นี่ครับสำหรับพีกล้องดีนะ แต่การถ่ายของสมาร์ทโฟนที่ถ่ายตัวกล้องหน้าจอตรงนี้มันอาจจะไม่ได้ชัด แต่ถือว่ากล้องถือว่าดีครับผมสำหรับพีอ่ะ นี่ปึ๊บ บอกเลยว่าสีสันของตัวกล้องถือว่ารับได้ครับ แล้วก็กล้องหลังของผมในการปรับก็มีเมนูต่างๆให้เราเยอะแยะมากมายครับ มีพาโนรามา มีเวลาที่ล่วงเลย มีกลางคืน มี คิว อาร์ code มีวิดีโอครับ วิดีโอก็สามารถถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ครับผม แล้วก็อัตโนมัติแนวตั้งต่างครับ ซึ่งบอกเลยว่าในการถ่ายรูปมันก็มีการปรับค่าพวก ไอ เอส โอ ค่า White Balance ค่า เอ เอฟ เฮ้ยซึ่งดีนะสำหรับพีในการปรับเมนู ยู ไอ ของตัวกล้องครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ง่ายครับนี่ครับ แล้วก็ในการจับโฟกัสของตัวกล้อง ก็ถือว่าดีพอสมควร วี เก้าสิบ Plus ตัวนี้ มันทำงานของตัวกล้องได้อย่างสมบูรณ์แบบนะสำหรับราคา สองพัน กว่าบาทสำหรับพีนะ ถ้าพี่เทียบจากยี่ห้ออื่นพี่รู้สึกว่ายี่ห้อนี้ ในการ touch จะดี ฟังจากพีผม touch ดีแน่นอน ซึ่งพีไปสัมผัสในการ touch มา รู้สึกว่า feeling ในการ touch คือมันตอบสนองดีมาก เล่น Facebook เล่น ไอ จี เล่น Twitter บอกเลยว่าตัวนี้สำหรับพีถือว่าหายห่วงครับ มันมีความลื่นไหลอ่ะ และการ touch ครับผมตัวนี้ touch ดีมาก ขอชื่นชมเลยว่า touch ดีจริงแบบไม่อวยเลย touch ดีครับ ดูการ touch ครับผม ซึ่งฟิล์มหน้าจอก็แถมมาจากกล่องผม ใครอยากติดก็ติด ใครไม่อยากติดก็ไม่ติดครับผมแค่นั้นแหละ แล้วก็มีอุปกรณ์สายชาร์จ แล้วก็หัวชาร์จให้เราในกล่องนะครับ นี่ ซึ่งเอาตรงนะ touch ดีมากครับ นี่ปึ๊บปึ๊บ ซึ่งพีชอบ feeling ในการ touch อะซึ่งมัน work ครับผมตัวนี้นะครับ ชอบชอบชอบ เอาตรงว่าชอบครับ เมนูในการตั้งค่าก็มีให้เราผมนี่ครับ เช่นบอกสเปคว่ามือถือเราเป็นสเปคอะไร มันก็จะบอกครับผมตัวนี้เนาะ นี่ครับ ระบบ นี่ แล้วก็การใช้งานครับ ควบคุมลายนิ้วมือนี่ครับ ตั้งค่าได้ปลดล็อกใบหน้า แล้วก็ปลดล็อกได้ครับ ซึ่งฟังก์ชันก็ทั่วไปในการใช้งานแหละ นี่ครับ นี่ปึ๊บ ซึ่งก็เพียงพอนะ สปีดไวเปอร์อย่างเงี้ยนี่ครับผม เรื่องเสียงนะก็ถือว่าเสียงสพีอ่ะก็ถือว่าดีพอสมควรนะผมเดี๋ยวพี่ให้ดูกันว่าเรื่องเสียงเป็นไงบ้างครับ นี่ครับ คือว่าเสียงลำโพงหนึ่งตัวเสียงมันดีนะ ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่แม่ว่าไม่ดีนะ เสียงคือว่าดีนะครับผมสำหรับพี่นะครับผมนี่ครับ
Wake up, early, gonna rise
แล้วก็ในการกดนั้นรู้สึกว่า smooth อ่ะเป็นมือถือที่ touch กดดีมาก อันนี้ยืนยันเลยขอชื่นชมจริงๆ อันนี้เทคโนเทคโนก็ยังทำมือถือไม่สู้ตัว Benco ที่การ touch พี่รู้สึกว่าการ touch กับ rate ราคา สองพัน ถ้าเทียบกับพวก Spark ต่างๆ พี่รู้สึกว่าตัว Spark ยังไม่สู้การ touch ของตัวนี้นะครับ แต่ Spark ก็ถือว่าลำโพงดี แต่พี่รู้สึกว่าตัวนี้ touch ดีมาก
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f- everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
เห็นไหมครับว่าเพียงพอในการใช้งานผมเรื่องเสียงถือว่าก็พอใช้งานได้ครับลำโพงหนึ่งตัวเนาะนี่ครับมาดูว่าหน้าจอสีสันเป็นไงบ้างนะครับนี่ครับพี่จะขอเปิดหน้าจอให้ดูครับผม เวลาดูหนังฟังเพลงดีกว่าครับผมเราเปิดเพลงนี่ครับพี่ก็จะเปิดเพลงฟังแล้วก็คือพี่รู้สึกว่าการทัดมันดีอ่ะ ขอชื่นชมครับ เสียงดีแน่นอนครับผมเสียงถือว่ารับได้สำหรับพี่นะอาจจะไม่ดีเท่าลำโพงสองตัวหรอกแต่มันก็พอใช้งานได้อยู่ นี่ครับหน้าจอสีสันดีนะผมว่าเป็นหน้าจอแบบ ไอ พี เอส เนาะ นี่ครับ refresh ในการปรับปรับเป็น หกสิบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้นะครับ เห็นไหมสีสันครับ ถือว่า มีความสวยงามของตัวเครื่องแน่นอนครับผมสำหรับเจ้าตัว benco V เก้าสิบ Plus ซึ่งเป็นรุ่นจำหน่ายในปี สองพันสี่ ของเจ้าตัว benco นะครับ บอกเลยว่าเป็นสมาร์ทโฟนยืนยันจากพี่เองเลยว่ามันคุ้มครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าตัวนี้ใต้คลิปไว้ผม ก็คือซื้อผ่านลิงก์นี้เป็นของศูนย์ไทยเป็นของ Official เนาะ ซึ่งบอกเลยว่าเทคโนทำการบ้านในปีนี้ถือว่าดีครับ แบตหนึ่งวันถือว่าเพียงพอในการใช้งานครับ อุปกรณ์เราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มครับ มีเคส ซึ่งเวลาใส่เคสก็ถือว่าสวยงามครับ นี่ครับ ใส่เคสบอกเลยว่าสวยงาม แล้วอุปกรณ์ในกล่องครับก็มีให้เราครบ มีหัวชาร์จ สายชาร์จ แล้วก็มีฟิล์มหน้าจอครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลย มันมีอุปกรณ์ให้เราครบเลยครับ มีให้เราไปติดฟิล์มเพิ่มแค่นั้นแหละสำหรับพี่นะครับ แล้วก็ช่องใส่ซิมครับ สามารถแกะซิมออกมาก็ง่ายครับผม ตัวนี้บอกสำคัญเลยว่ามัน work ครับ นี่ครับ ใส่ซิมใช่ไหมครับผม มันเป็นสามสล็อตด้วย มันสามารถใส่ micro ดี card แล้วก็ใส่ได้สองซิมครับ ซึ่งบอกเลยว่าหกสิบจิกสำหรับพีอ่ะพีเพิ่ม micro SD card ซึ่งใส่แบบนี้ผม micro SD card ราคาแบบร้อยกว่าบาท สองร้อย ก็ได้หกสิบจิกแล้ว เพิ่มอีกจะเอาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดก็ได้ผมบอกเลยว่ามันคุ้มสำหรับพีนะ ที่พีใช้งานมาครับ เป็นมือถือที่ใช้งานได้คล่องแล้วก็ตอบสนองในการใช้งานถือว่าเพียงพอครับผมสำหรับวันนี้พีเพขอจบคลิปผมในการที่พีเอามาครับผมรีวิวเพียงเท่านี้ที่พีใช้งานมาหนึ่งสัปดาห์บอกเลยว่ามันคุ้มครับ ยืนยันเลยว่าคุ้มจริงครับ